ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสน้อยมากที่จะเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากว่าการจากไปของมาติเยอร์ อเลมานีนะครับผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาคนคนนี้นะครับเป็นคนที่คอยผลักดันดิวการขายแฟรงกี้เดยองให้กับแมนยูไนเต็ดถ้าเกิดว่าเขาจากไปแล้วก็ไม่มีใครที่จะคอยผลักดันนี้แล้วครับและตอนนี้นะครับแฟรงกี้เดยองนั้นก็กลายเป็นคนสำคัญของบาร์เซโลนาไปแล้วอีกด้วยก็ต้องรอติดตามนะครับว่าทางบาร์เซโลนานั้นจะขายแฟรงกี้เดยองให้แมนยูหรือไม่เพราะตอนนี้นะครับบาร์เซโลนานั้นก็ประสบปัญหาทางด้านการเงินของสโมสรอีกด้วยจำเป็นต้องขายนักเตะคนใดคนหนึ่งออกอย่างแน่นอน ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคยัตซิมนะครับมหาเศรษฐีชาวกาตาร์ที่ได้ทำการประมูลซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าเกิดว่าเขาซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาตั้งปณิธานไว้เลยว่าเขาจะซื้อนักเตะดาวดังๆนะครับดาวซันโวหรืออะไรก็ช่างที่มันเป็นระดับโลกนะครับเข้ามาอยู่สโมสรแมนยูนะครับโดยตอนนี้นะครับเขาเล็งไปที่เคเลมเอ็มบัปเป้จากทีมปารีสแปงแชงแมงนะครับและตอนนี้เอ็มบัปเป้นั้นก็เหลือสัญญากับปารีสแค่ปีเดียวครับก็คือถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและยังไม่พอนะครับเอ็มบัปเป้นั้นได้เคยปฏิเสธข้อเสนอจากราชันชุดขาวนะครับก็คือทีมเรอัลมาดริดแต่ถ้าหากแมนยูจะซื้อนะครับปารีสแปงแชแมงนั้นก็พร้อมที่จะขายให้แมนยูนะครับยินดีที่จะขายให้เลยแต่มีข้อแม้ว่าท่านชีคต้องซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จนะครับเพราะว่าประธานสโมสรปารีสแปงแชงแมงนั้นก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับคนที่จะมาซื้อแมนยูปัจจุบันนี้ครับอย่างท่านชีคนั่นเอง ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag ที่เขาได้วางแผนเอาไว้ว่าในซัมเมอร์นี้ถ้าหากเขาเซ็นแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทัพได้เขาจะจับแฮร์รี่เคนนั้นเล่นคู่กับมาคัส rashford เหมือนที่แฮร์รี่เคนเล่นคู่กับซองฮึงมินในทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นแหละครับและมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่แมนยูจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนเพราะแฮร์รี่เคนนั้นก็อยากจะย้ายไปทีมที่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคกันบ้างนะครับที่เขายังคงมั่นใจว่าเขาจะชนะการประมูลครั้งนี้ในการซื้อสโมสรแมนยูจะเอาชนะเซอร์จิมให้ได้นะครับถึงแม้ว่าเซอร์จิมนั้นจะมีข่าวหรือมีผลโพลว่าเซอร์จิมนั่นแหละจะเป็นคนเจ้าของคนต่อไปอะไรประมาณนี้ครับแต่ทางด้านท่านชีคนั้นเขาไม่ยอมนะครับเขาก็จะต่อสายตรงคุยกับเกลเซอร์เลยว่าจะเอายังไงจะต้องการเท่าไหร่จะโอนให้เนี่ยโอนให้พอไหมถ้าไม่พอก็จะโอนให้อีกอะไรประมาณนี้นะครับและก็ถ้าเกิดว่าท่านชีคเป็นเจ้าของสโมสรใช่ไหมครับ จะสามารถเพิ่มรายรับของสโมสรแมนยูได้ทันทีถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ สี่ สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยมันก็มาจากการที่ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยไม่ได้จ่ายปันผลให้พวกที่ถือหุ้นเนี่ยแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านชีคเขาซื้อสโมสรใช่ไหมเขาก็ครอบครองสโมสรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเจ้าของแค่คนคนเดียวไม่ต้องแบ่งหุ้นปันส่วนให้ใครอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่เขายังไม่ได้รับการแจ้งจากสโมสรว่าเขาจะได้งบเท่าไหร่ในการซื้อนักเตะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าทางสโมสรกำลังวุ่นวายกับเจ้าของคนใหม่นะครับยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นเจ้าของคนใหม่แต่แน่นอนถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของคนใหม่นั่นแหละครับจะเป็นเหตุผลว่าเทนฮากจะได้งบมากหรือจะได้งบน้อยนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับเทนฮากก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยว่าเขาจะซื้อนักเตะคนไหนเข้ามาและนักเตะเป็นเกรดไหนเกรด A ไหมเป็นนักเตะที่ต้องการไหมนะครับเขาวางแผนไว้หมดแล้วนะครับและแน่นอนนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่านักเตะชุดนี้นะครับอาจจะโดนโละเกือบหมดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของซาบิตเซอร์นะครับที่เขาได้ออกมากล่าวว่าเขาอยากจะอยู่แมนยูไนเต็ดแบบถาวรหรืออยากจะเซ็นสัญญาแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้มากๆนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเล่นที่แมนยูเล่นที่ oldtrafford เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ไหนจะแฟนบอลที่เยอะไหนจะสนามที่ใหญ่ไหนจะคนคอยสนับสนุน support ที่ดีนะครับมันแตกต่างกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างมากแต่เขาก็บอกนะครับว่าเขาก็มีประสบการณ์ที่บาเยิร์นมิวนิกแต่บาเยิร์นมิวนิกนั้นยังไม่เท่าที่แมนยูนั่นเองนะครับรอลุ้นนะครับว่าซาบิเซอร์จะได้เซ็นสัญญาถาวรกับแมนยูหรือเปล่านะครับและฟอร์มตอนนี้ของซาบิเซอร์ก็เป็นทำได้ดีนะครับลงเล่นไปก็ยิงประตูได้ช่วยทีมได้เล่นได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็เป็นยืดหยุ่นก็ได้ครับไม่ว่าจะรับไม่ว่าจะรุกนะครับผมก็เชียร์นะเชียร์ให้พี่แกอยู่แมนยูต่อนะครับเพราะว่าทุ่มเทอยู่ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแทมมี่อับบราฮัมนะครับที่ตกเป็นข่าวการย้ายทีมมาแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แมนยูนะก็มีข่าวกับสเปอร์ด้วยปารีสด้วยนะครับที่สนใจจะดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพ แต่นะครับตอนนี้นะครับอับบราฮัมนั้นกำลังประสบปัญหาฟอร์มตกนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งยิงไปแค่เก้าประตูหลังจากลงเล่นไปสามสิบสี่นัดนะครับและแน่นอนถ้าหากแมนยูจะเซ็นสัญญากับแทมมี่อับราฮัมโรม่าก็พร้อมที่จะขายในราคาสี่สิบล้านปอนด์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ garnacho นะครับที่เขายอมรับเลยว่าลิซาโด martinez นั้นเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของเขานะครับเพราะว่าวันที่ลิซาโด martinez ย้ายมาแมนยูไนเต็ดช่วงแรกๆนะครับเขาไปที่ห้องแต่งตัวและตอนนั้น garnacho ก็เป็นดาวรุ่งที่ติดทีมชุดใหญ่ใช่ไหมและวันนั้น martinez ก็ดูแลผมเหมือนลูกเลยนะครับและก็ พูดเหมือนประมาณว่าเหมือนพ่อกับลูกเนาะไม่ได้เหมือนเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งผมชอบมากนะครับมีความอบอุ่นกับ martinez และอีกอย่าง martinez นั้นก็เป็นเพื่อนร่วมชาติด้วยกันนะครับก็คือทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่โดนนักข่าวท่านหนึ่งไปถามว่า กระบวนการซื้อขายสโมสรแมนยูที่มันล่าช้าเนี่ยมันจะส่งผลต่อคุณในอนาคตอย่างไร eriktenhag ตอบกลับทันทีนะครับเขาตอบกลับว่าผมรู้ว่าผมต้องการอะไรและการซื้อขายสโมสรนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมสิ่งเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านั้นมันขึ้นอยู่กับคนที่จัดการในเรื่องนั้นในการซื้อขายสโมสร ส่วนผมนั้นมีหน้าที่แค่ดูแลจัดการกระบวนการที่ผมรับผิดชอบเท่านั้นส่วนเรื่องใครจะมาเป็นเจ้าของใหม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเจ้าของคนนั้นจะเป็นใครและจะอนุมัติงบเท่าไหร่และจะให้ผมทำอะไรได้บ้างนั่นเองครับอันนี้คือคำตอบของเทนฮากนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาคัส rashford นะครับที่ทางแมนยูไนเต็ดนั้นกำลังเร่งที่จะต่อสัญญาใหม่กับ rashford ให้เร็วที่สุดนะครับและก็อาจจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ rashford เนี่ยอาจจะเท่าๆกับดาบิดเดเคอาก็เป็นไปได้เลยนะครับผม ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ